การตัดสินใจฉีดวัคซีนเนี่ยตอนที่เห็นการระบาดใกล้ๆตัวท่านก็อาจจะรู้สึกว่า น่าฉีด แต่พอการควบคุมโรคเริ่มเห็นการติดเชื้อชะลอตัวลงไปนะครับ บางท่านก็อาจจะคลายกังวล และก็อาจจะไม่ตัดสินใจฉีดวัคซีนอยากเรียนว่าความเสี่ยงยังคงมีอยู่ใกล้ตัวทุกๆท่านอยู่นะครับ เพราะว่าความเสี่ยงจะมาจากชีวิตประจำวันนี่แหละนะครับ การที่มีวัคซีนจะเป็นมาตรการเสริมมาบวกกับป้องกันแบบครอบจักรวาลพื้นที่ต่างๆ ที่มีการปรับเปลี่ยนด้วยมาตรการก็ฝากให้หน่วยงานนะครับสถานประกอบการต่างๆนะครับ ปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดนะครับ และก็ศึกษาแนวทางนะครับที่ได้มีประกาศออกไปนะครับ ในเรื่องของสถานการณ์อาจจะดูลดลงในภาพรวมนะครับ แต่ความเสี่ยงยังอยู่ใกล้ตัวนะครับ อยากจะขอย้ำให้ทุกๆท่านนะครับ ได้ชักชวนคนที่ยังไม่ตัดสินใจฉีดวัคซีนนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะได้ฟังข้อมูลที่มาจากหลายแหล่ง ขอให้ติดตามข้อมูลจากแหล่งที่เป็นทางการมีความน่าเชื่อถือนะครับ วัคซีนทุกชนิดนะครับ มีประสิทธิผลดีในการป้องกันการเสียชีวิตและการป่วยหนักนะครับ ฉีดแล้วต่อให้ฉีดเป็นกี่เข็มก็ตามนะครับ กระตุ้นเข็มที่ 3 แล้วก็ตามก็มีโอกาสติดเชื้อได้นะครับ แต่ว่าอาการจะไม่รุนแรงนะครับ ขอฝากถึงพี่น้องประชาชนครับ